นี่ ร้าน ต้นมะขามกาแฟต้นมะขาม ชื่อนี่เป็นไง
นั่งผมนะลูกเออ
ร้านมะขามคาเฟ่ เอาลูก ไปเที่ยวเที่ยวเที่ยว
สีชมพูด้วยลูก
นี่ ร้านมะขามคาเฟ่ที่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิวสวย เนี่ยนั่งถ่ายรูปตรงนี้เหรอ ส่วนย่านั่งถ่ายรูปตรงนี้มุมสวย นี่มันขึ้นตรงไหนได้นอกจากตรงนี้ตรงนั้นข้างนี้ก็มีนี่ข้างในเนี่ยไม่ต้อง <laughs> ไปดูร้านกัน ไป ไม่ฉี่หรอฉี่เลยเดี๋ยวค่อยมาฉี่ไงไป อันนี้ร้านมะขามเขาแบบว่าให้นั่งชิวๆอาหารอร่อยด้วยว่างั้น เฮ้ยยาวขึ้นได้ไหมเนี่ย เนี่ยเขาให้นั่งตรงนี้ได้นะ นี่ เอ้ยนั่งได้นะพอหวานพูดถึงอ่ะ มีชีสบอลไหนกินอะไรอะลูก
เข้าข้างในก็ได้
เออไปเข้าข้างในก่อน สวย เออบรรยากาศดีอยู่นะ อ๋ออันนี้บรรยากาศข้างในร้านแล้วค่ะเนี่ย มีทุเรียนมีช็อกโกแลต rainbow วานิลาสตรอเบอรี่เชอร์เบตน้องเหนือ เค้กค่ะชีสป๊าป๊าเอาอะไร เลือกเลย
มันชอบ
ไปค่ะอ่ะ
เออโอ้โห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  เออพี่หวานเขาก็อยากมีมุมส่วนตัวเขานี่ลูกเขาเป็นโตเป็นสาวแล้ว เออ
อาหารได้แล้ว
<laughs> ย่าเอาอะไรอ่ะ เออ กลัวไม่อร่อยเนาะหนูก็สั่งนิดเดียว หนูก็สั่งแต่ไอติม ชิมไอติมเขา <laughs> บรรยากาศ ไปดูเด็กๆกัน เฮ้ยอันนี้คือดอกไม้จริงๆด้วยนะไม่ใช่ดอกแบบไม่ใช่ดอกปลอมนะ <laughs> วิวสวยอ่ะเอ้ย นั่นทุเรียนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่นะก็คือสามารถนี่ห้องน้ำก็สามารถปีนขึ้นมาตรงนี้ได้อ่ะปีน
สำหรับนะคะสำหรับคนที่กลัวนะคะ ก็ปีนขึ้นมา
ไม่มีใครกลัวนอกจากหนูอ่ะ
ไปแล้ว
<laughs>
เช็คข้าวด้วย
ไปเอาอาหารลูก เฮ้ยไม่ต้องถอดรองเท้า <laughs> พูด พูด เอาส่งให้พี่เขา
แน่แน่นั่งท่านี้ชอบเลยเนี่ยขาย่อน
นี่ ไอติม59 บาท
โอ้โห
<laughs>
กลับไปกินบ้าน20 บาทแล้วมั้ง
โอ้ยย่ามันคนละอย่างกันอันนี้น่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าคัดสรรพิเศษอะไรอย่างงี้คนละวนคนนึง
กินคำใหญ่
ไปเอาใหม่ลูกไปขอพี่เขาใหม่ไปขอพี่เขาใหม่ลูกไปบอกว่าขอช้อนไอติมหน่อยค่ะ
หมุนเลยเนี่ยลูก
อันนี้กินทุเรียนใช่ป่ะ
น้ำตาลเองใช่ไหม
หมุนอะไรลูก
ใช่ค่ะ
กินทุเรียน
เติม ว้าว เหนือนั่งตรงนี้นะลูก เหนือนั่งตรงนี้นะคะ เหนือนั่งตรงนี้หน่อย เหนือนั่งตรงนี้แล้ว นู่นไปนั่งตรงต้นมะขามไหมชิงช้าต้นมะขาม
อยากขึ้นอันเนี้ย
โอเค เขามีข้างหน้า
มีที่ขึ้นไหมแล้วค่ะ
<laughs> สามารถขึ้นไปข้างบนได้ Wow. โอเคขึ้นเลย
อยู่นะ
นู่นนู่นขึ้นที่ขึ้นเห็นยัง
คนเห็น
อือฮะ
แล้วเวลาลงมันจะลง
เอาลงก็ลงได้ลงเหนื่อยจะกล้าลงป่ะแม่อุ้มน้องอ่ะ
ได้ไหม กระโดดลงมาทับแม่ไหม ไม่กล้าลง
<laughs> ไหนคะเนี่ย
ร้านคาเฟ่ตา
ร้านคาเฟ่อะไร
ครับ
มะขาม
มาขาม
มันเป็นนี่มันจะมีแบบนั่งร้านให้นั่งอยู่ข้างบน
เดี๋ยวร้านอยู่ตรงนู้นเพราะว่าเดี๋ยวเราไปร้านตรงนู้น เดี๋ยวลงก่อน
ลงไง ไม่ถ่ายรูปเหรอลูก
หนึ่ง หนึ่ง
เดินไปก็เหนือต้องใส่รองเท้าแตะก็อย่างเงี้ยแหละ มันต้องใส่รองเท้าผ้าใบ บรรยากาศร้านก็สวยดี ว้าว เดี๋ยวไปแล้วค่ะทุกคน ว้าว มันมีอะไรด้วย
ปลา
นู่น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 
แม่หนูจับตะขาบ
จริง เดี๋ยวตกลงไปไหม
ไม่ตก คือไหนแม่ไหม ยังไงหนูก็ไม่จมหรอกเพราะว่ามันนี่
นี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนั่งสิ นั่งดีๆกันสิ <laughs> แล้วแม่จะทันถ่ายรูปอะไรอ่ะ หันมานั่งดีๆ เออ <laughs> อ่ะ <laughs> ไปปีนต้นมะขามมา
นั่นนั่นนั่น
<laughs> ไปปีนต้นมะขามมา <laughs>